ครับผม พี่น้อง FC ผมเกษตรพาเพลินเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องผมย่างมาในสวน เรียกว่า สวนหม่องนี้ผมปลูกทุกอย่างเนาะพี่น้องมีตั้งแต่ ดอกกระเจียวขาว ตะไคร้ หัวข่าพี่น้องรวมทั้งปาล์มยางนามีเนาะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ สิมาบรรยายให้พี่น้องได้ฟังว่าผมตั้งใจเนาะสิมาเฮ็ดคอนเทนต์หม่องนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งเลยเนาะพี่น้องสิ โซนที่ผมชี้ไปด้านหลังนี่เนาะพี่น้องรวมทั้งด้านหน้าประปรายไปในสวนปาล์มนี่ ดอกกระเจียวมีเกือบเต็มทั้งสวนเลย พี่น้องหลังจากฝนตกมา ผมตั้งใจมาเฮ็ดคอนเทนต์มื้อนี้เพื่อสิให้พี่น้องได้เห็นดอกกระเจียวอันแสนจะสวยสดงดงามผมปลูกมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2542เด้อพี่น้อง ผม ส่วนหลายผมสิบ่ค่อยได้กินเองดอกเพราะว่า ผมเน้นไว้ ขยายพันธุ์ยามดอกเขาเน่าสิผมสิมาเก็บแล้วสลัดไปสินะพี่น้องในที่สุดเขาก็สิเนาะเป็นเวิ้งบักใหญ่นำนี่แหละเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ถ้าเก็บเด้อพี่น้อง เรียกว่าก็ขายได้หลายบาท นี่ผมจำเป็น ต้องขยายพันธุ์ให้มันกว้าง ในบริเวณที่ประมาณที่ พี่น้องได้เห็นแค่นี้เนาะพี่น้องผม สิบอกพี่น้องฟัง ถ้าขายก็ได้หลายบาทถ้าผมสิเก็บเอาดอกไปขายดอกกระเจียวขาวซึ่งมันสิมีฤดูละหนึ่งครั้งเท่านั้น โดยเฉพาะ หลังฝนตกใหม่เช่นเดือนพฤษภาเช่นนะพี่น้อง บางเทื่อก็ฝนตกหลังสงกรานต์บางปีตกก่อนเทศกาลสงกรานต์ เนาะเพราะฉะนั้น พืชชนิดนี้ ถูกฝนแรกเท่านั้นเขาถึงจะออกเนาะพี่น้องหลังจากเขาออกดอก เนาะแล้วเขาก็ เน่าเด้อพี่น้องคันดอกเขาสุกแก่เขาสิเน่าเขาก็สิเป็นเม็ดเป็นในอยู่ข้างในเราก็สามารถที่จะเอามาสลัดไปขยายพื้นที่ได้ ผมตั้งใจมาเฮ็ด คลิปให้พี่น้องได้เบิ่งดอกกระเจียวที่ผมปลูกมา พี่น้องเอ้ยหลายปีเด้อตั้งแต่ปีพ.ศ. 2542เนี่ยผมปลูกพร้อมต้นลำไยที่พี่น้องเห็นอยู่นี่เห็นบ่นี่ ผมเอากล่องโทรศัพท์มาพาดไว้มองนี่ พี่น้องนึกภาพเบิ่งตั้งแต่ปีพ.ศ. 2542จนป่านนี้ดอกกระเจียว ผมบ่เคยได้กิน <laughs> เป็นหยังผมถึงบ่เคยได้กินพี่น้อง เขาเรียกว่าคนเห็นแก่โต คนที่บ่ปลูกสร้างของไว้กินเอง ถึงเวลาก็สิแอบสิลอยมาเก็บมากินมาเก็บไปกินหรือเอาไปเฮ็ดหยังผมก็บ่รู้ดอก เป็นหยัง ผมถามแน่ว่าเป็นหยังเจ้า คือบ่ปลูกกินเอง ทั้งๆที่มันปลูกง่าย ไปหามาหม่องใดก็ได้ในป่า เฮามาปลูกไว้ในบ้านก็ได้ ในกระถางนี่หลังบ้านหน้าบ้านที่รกร้างว่างเปล่านี่เจ้าก็ปลูกกินแน่ ทำไมครับ ผมถามหน่อย ของคนอื่นอ่ะมันมีค่ามากหรือไง คนอื่นเขาก็อยากได้กิน เขาก็อยากปลูก สร้างอาชีพ สร้างรายได้ เหลือกินก็ขาย หรือไม่ก็แจกพี่แจกน้องกิน ผมปลูกผมก็อยากได้นะครับอันนี้ฝากไปคิดด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้ผมจะ ถือว่าโมฆะไป ปีหน้าผมติดกล้องวงจรปิดแน่เพราะฉะนั้น อย่าหาว่าผมใจดำนี่เว้าจังสี่ละพี่น้องเอ้ย พี่น้องท่านใดที่ปลูกสร้างของเด้อพี่น้องก็ ให้เฝ้าระวัง กับคนเห็นแก่โตกลุ่มนี่ล่ะเนาะพี่น้องซึ่งบ่อยากปลูกอยากสร้างหยังดอกอยากทาแต่ละเขากิน นี่ผมบ่เคยได้กินดอก ได้กินกระเศษเล็กเศษน้อยเหลือจากที่เขาเก็บเนี่ยมันจะมีแน่อยู่ดอกพี่น้องนี่เลียราด มันจำเป็นบ่ที่ผมจะต้องมานั่งกินเก็บเศษของเลียจาก มือผมปลูกเอง พวกเจ้าบ่ได้ปลูกได้สร้าง ถึงเวลาพวกเจ้ามาเก็บไปกิน สมัยนี้ มันเป็นสมัยเทคโนโลยีซึ่งโลกมันเรียกว่าโลกมันไปไกล การปลูกสร้างของ ปลูกอีหยังได้กินเจ้าก็ต้องปลูก บ่แม่นมาทาแบบ แต่ละของคนอื่นเด้อพี่น้องอันนี้บอกให้ฟังเลย ปีหน้าผมจะติดกล้องวงจรปิดนะพี่น้องสิได้เห็นกัน เจ้าก็บ่อยซุมเจ้าลักของข่อยมาหลายปีแล้ว เนาะอันนี้เว้าสู่ฟังเลยนะพี่น้อง อันนี้ก็เนาะเป็นการเว้าให้พี่น้อง FC ได้ฟัง ผมเฮ็ดหยังผมเฮ็ดจริงจังจริงใจเด้อพี่น้อง ในสวนผมนี่มีทุกอย่างเนาะต้นยางนาก็มีผมปลูกไว้เพื่อสิเพาะเฮ็ดไว้กินในอนาคตเด้อพี่น้อง พุ่นน่ะ ยางนา อันนี้ก็ต้นลำไยนี่ ผมสิเก็บไว้เป็นบางต้นลำไยเด้อพี่น้อง ผมสิให้ผึ้งได้มาอาศัยเพื่อผสมพันธุ์ปาล์ม ซึ่งมันเป็นนวัตกรรมจากธรรมชาติเนาะ ให้ซอยผสมพันธุ์ปาล์ม ให้ปาล์มมันหน่วยดีหน่วยดก อันนี้ก็เว้าสู่พี่น้องฟังล่ะพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปดอกกระเจียวปีนี้เนาะพี่น้อง FC เอ้ย ผมเกษตรพาเพลินบ่มีคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งดอกนี่ ให้เบิ่งได้แค่นี้ มองเดินเป็นแปลนน่ะนี่ เคลียร์หาจนมุ่นอุ้ยปุยเลยพี่น้องเอ้ย พอปานมาปลูกเอาไว้ พอปานเจ้าของมาปลูกเอาไว้ เคลียร์จนมุ่นเลย นี่จ่งไว้ให้ผมได้เห็นอยู่ดอกเดียวนี่ละนี่ เห็นบ่ นี่กับหน่อน้อยๆนี่ ปีหน้ากล้องวงจรปิดจะมาติดอยู่ในไฮ่นี่ล่ะ พี่น้อง FC ถ้าลุ้นไปนำกัน <laughs> สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ขออำลาเนาะพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวพบกันใหม่ล่ะพี่น้อง ในปีหน้าล่ะ คลิปดอกกระเจียวนี่ ปีนี้คงสิบ่ได้เห็นดอก <laughs> อันที่เห็นที่เคยลงไปนั่นใส่ถุงนั่นซื้อเขากิน เพราะว่าของเจ้าของอันบ่ได้กิน เขามาลักไปก่อน <laughs> สำหรับมื้อนี้เนาะ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง อย่าลืมเนาะ ผมเกษตรพาเพลิน มีแนวดีก็สิมาอัปโหลดเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งละพี่น้อง มีความรู้หลากหลายละ สิมาพี่น้องฟัง สำหรับมื้อนี้ขอกราบลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ